กูยังไม่ลง กราบสวัสดี
ครั้งแรกที่ผมเปิดมานะ
ตอนนี้มาอยู่ในไซมอนปีระมิดนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรนะ
เล่นเกม Maple Hospital กับช่องที่ชื่อว่า Alex
อเล็ก ไปไปไป กูว่ามันไม่ใช่
Alex จำชื่อช่องเราไม่ได้เหรอ Alex Alex
ใช่ใช่
เอ้ยอย่าถือแบบนั้นดิ อย่าถือปืนแบบนั้นดิ เอ้ย เอ้ย คนดูมันจะเสียงดังหน่อยนะ ยายเปิดเพลงอะ
เสียงดัง
โอเค
เหี้ยอะไร
ได้ เดี๋ยวจะเอาไปเกย์ เอาเกย์ เอาเกย์ เอ้ย บอกหรือยังอ่ะ อันนี้มันอ่านว่า Maple Hospital อะ เนี่ย ข้างบนมันอ่านว่า Maple Hospital
คุณไม่ต้องทำอะไร คุณพูดอยู่นะ
ใช่ จะมีคนไข้ก็จะมี อันนี้สองที่ชอบที่สุดแหละ
ไหน มึงอย่าเดินตามกู
อันนี้คือจมูก อันนี้ชอบมากเลย กูชอบมากเลย
มึงลากกูดิ กูงงแล้วตอนนี้ ตัวนี้กูเลเวล
เอลิกก็อัดคลิปนะครับ เอลิกก็อัดคลิป ไซมอนก็อัดคลิป
กูไม่ใช่ไซมอน เรียกว่าชื่อสั้นๆก็ได้ว่าพรีเมียมก็ได้ ชื่อจริงๆของผมก็คือบักอาตุ๋ย บักอาตี๋นะครับ
อาตี๋ ที่เขาชอบได้ยิน อันนั้นที่เขาบอกว่าอาตี๋ อาตี๋
ไปอ่อน
เอาเบบีดิเพื่อน เอาเบบีอันแรกดิเพื่อน กดมาที่ตัวเราดิ เฮ้ย ไม่ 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 เอาแรก เอาเลยเพื่อน
ฉันจะเป็นแมวเหมียว
เอ้ย เป็นแมวเหมียว เป็นไอ้ส้มแมวนายดิ
เป็นไอ้แมวดำ
แมวที่นายเลี้ยงไม่ได้กี่ละอาทิตย์
แต่ละ
ตัวสีคนไข้ยังเขียนว่าแพ็กเน็ต มีอะไรอ่ะ เอ๊ะ อุ้มนักไม่ติดบั๊กนะเว้ย ติดบั๊ก โอ้ย ติดบั๊ก เอ้ย กูติดบั๊ก ไอ้ใส่ชวนทำอะไรเนี่ย เราติดบั๊กเลย ติดบั๊ก
ตายเกิดใหม่ ตายเกิดใหม่
ติดบั๊ก
ตายเกิดใหม่
ติดบั๊ก
ตายเกิดใหม่เพื่อน
เกิดใหม่ เกิดใหม่จริงๆ เออ
แม่หยังก่อ
เกิดใหม่ ฉันได้รับความเร็วมาแล้ว
เวลาเป็นคนธรรมดา กูเป็นคนธรรมดาแล้วเพื่อน
นายเป็นหมอดิเพื่อน นายเป็นหมอ วันนี้เรามาเล่น Maple Hospital แล้วดีเราต้องเป็น นายก็ต้องเป็นหมอดิ เราเป็นคนไข้อะ
กูเป็นหมอไม่เป็น
นายก็ได้
ใครจับไม้เท้านี่มันเป็นเกย์
มันเป็นเกย์อยู่แล้วเพื่อน ไม่ต้องบอกหรอก เพราะว่าฉันไปดูวิดีโอสั้นของฉัน ฉันเลยถามว่า ใครเป็น เราเป็นเกย์มากกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหแม่งปาไป
ฉันเขียน
80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ฉันกดว่าไม่ ไม่นะเพื่อน
ฉันโหวตไม่เหรอแต่ว่ามีคนโหวตว่าฉันเป็นเกย์เยอะมากที่สุด
เสียไหมอยู่ในอันนี้ฉันจะเขียนว่าใคร
เอ้ยบนหัว
คุณเป็นเกย์ว่าฉันเขียนใน
เพื่อนบนหัวฉัน
ฉันเขียน
บนหัวฉันอะมีเป้าจริงๆเลยนะเพื่อนมีเป้าจริงๆเลยบนหัวฉันอะ
ใช่ ทำอะไรอ่ะ
นาย อะไรอะ นายทำไมเอ้ยอย่าทำติดบั๊กอีกนะเว้ยเบคอน
ติดบั๊กตาย ติดบั๊กแล้วตาย
เอ้ย
เพื่อนกูไปนานละเอ้านึกว่ามึงเสีย เดี๋ยวหมูเดี๋ยวไปจีบเราโบร
ที่บอกว่าโทรศัพท์กูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใครดราม่ากูปรับ5
อ๋อ
บาท
ฮะ
ใครดราม่ากูปรับ5 บาทนะครับโทรศัพท์กูไม่ดี
โทรศัพท์ฉันแหลกกว่าเพื่อนแหลกโทรศัพท์ของฉันแหลกกว่า
โทรศัพท์ของฉันปรับ
เพื่อนโคตรแหลก โคตรแหลก
ไม่ได้เลยเนี่ย
ฮะ
ฉันจะอ้วกใส่หัวนะ
อย่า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 
พลัง
อย่าอย่าเพื่อน อย่าอย่า
ไปไหนเบคอน
มึงอย่ามึงอย่าอย่าอ้วก
ไอเบคอน ฉันจะใช้พลังของฉันจะใช้
นายดูฉันดิ มึงอ้วนหรือมึงเนี่ย เออเพื่อนเดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
เอสซี
Brookhaven มันแต่งตัวได้นะเพื่อนทำไมเราไม่แต่งตัวใน Brookhaven
แต่นี่มันแต่งตัวได้แล้วนะเพื่อนแค่กดไปที่รูปอะไรอะที่กดเป็นเด็กอะเห็นไหมไอตัวหนังสืออันนั้นอะโอ้ขอโทษด้วยคนดูแบตกูเหลือ20
โอ้ขอโทษนะครับ
แหละ
คนดูแบตผมก็เหลือ20 <laughs> แบตใครก็เหลือ20แบตใครก็เหลือ20ตอนนี้แบตกูจะเหลือ 19แล้ว
แบตแม่ แบตคอย ไม่เป็นไรโทรศัพท์กูทนทาน
มาเพื่อน
อ้าว
จานกูตด
เพื่อนอัดวิดีโอต่อไปพื้นที่เราไม่พอ
เลเวล30แล้วเพื่อน กูเลย
เอพาไปครับ
เอาออก เพื่อนออกให้หน่อยออกให้หน่อย
ออกอะไรอ่ะ
ออกกันเนี่ยกูอุ้มมึงอยู่เนี่ยออกเลยดิ กูจะเอาเครื่อง
เอ้ยออกเหรอ
เออ
ออกได้แล้ว นายเป็นคนเบคอนปกติไม่ได้นะเพื่อนนายต้องเท่หน่อยดิ
บีคอนเกย์หรือเพื่อน
แค่นายดู
หยอกหยอก
ฉันมีไอ้ดอกเมเปิลอยู่ข้างบนด้วยไอ้ดอกเมเปิลอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยไม่ อยากเล่น Brookhaven อะแต่งตัวสปังกี้สปังโกได้อะฉันชอบอยู่ จะเคยแต่งตัวเป็นไซมอนเยอะ
เล่นวงฮาวินเหรอลองคิดดูดีก่อนนะ
ฉันแต่งตัวเป็นไซมอนตะกี้แม่งไอสัตว์โคตรแต่งเลยแต่งตัวเป็นไซมอนเกือบตายตะกี้แม่งกูโดนแต่คนไล่ไอสัตว์
มันก็น่าเล่นอยู่นะแต่ว่ากูไม่ค่อยอยากเล่น
เพราะ
ความสามารถของเราก็คือ
แป๊บนึงขอเขียนนี่ก่อน
เกียร์บายความสามารถของผมนะครับอ้วกสิเพื่อน
อย่า นี่กูเขียนไว้เลยแหละไซมอน
บอกแล้วว่าเป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุดสำหรับกินอาหารมาเยอะ แค่ทำเสียงนี้แอะแล้วก็อ้วกได้เลย นี่แหละพลังที่เอาไปกวนตีนเพื่อน
มึงเห็นอะไรไหมสายมอนเดมอน
ไอ้นายติดบั๊กเฮ้ยนายอันนั้นนายอายุนายเลเวล10แล้วนายเป็นหมอได้แล้ว แต่เราเลเวล30แล้วเราเป็น
ควายได้
เราเป็นศัลยกรรมได้แล้วเราก็โอ้เดี๋ยวดูก่อนมีหลายที่เลย
เออเพื่อนแล้วก็คือมีคนเกย์กันอยู่ใน
ศัลยกรรม ด็อกเตอร์
Brookhaven นะเพื่อน
พยาบาลศัลยกรรม อู้เลเวล40อะไรเนี่ย
มีคนเกย์อยู่ใน Brookhaven ทำยังไงเพื่อน ก็คือพวกเราโดนเกย์สิ่งที่ฉันจะทำ
ใส่หน้าใส่หน้าเกย์ใส่หน้าเกย์
ตอน
เอ้ยเมื่อปี2022อ่ะแม่โป้ง hospital สร้างขึ้นอ่ะตรงนี้ยังไม่มีถนนเยอะขนาดนี้เลยนะมีแต่ต้นไม้สีเขียว
กูยืนค้าง
แล้วก็โรงพยาบาลไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แหละ
ฉันว่ากู ติดกูแบะกูแหลกช่วยกูด้วย กูติด
โอเคเพื่อนได้เวลาแพร่เชื้อให้นายแล้ว
อย่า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 
รับ ไอ้ลง
แพร่เชื้อใช่ไหม
ด้วยลงด้วย
หายตัว แพร่เชื้อใช่ไหมกูหายตัว
หายตัว อ๋อหายตัวเหรอ
กูหายตัวไป
ออกตาม
แบบอื่นแล้วจ้า
หายตัวไปบุ๊คฮาเว่นเหรอ
กูหายตัวไปแบบอื่นแล้วจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงกูหา
โอเค
map อะไรดีวะ
ไปเพื่อนดีเพื่อน
ฮะ
นายไปบุ๊คฮาเว่นเลย
นายรู้ไหมว่าฉันจะไปไหน
อะไรเหรอ
นายรู้ไหมว่าฉันจะไปไหน
ไปไหน
ไม่บอก <laughs>
ไปลงนั่นนี่
ไม่ เราดูเอา
ลงคลิปได้แล้วเพื่อน
ไม่ เราดูเอา เดี๋ยวนายก็รู้เอง
โอ้ชิต
ดูเอาถ้าไม่อยากตาย
ใจ อ่ะ
เชื่อกูแชร์หน้ากล้องเลยนะประเด็นนั้น
โอ้เกมนี้น่าเล่นยังเลยว่ะ แค่ใน6 โมงเย็นหลอนนะเว้ยเพื่อน
ฉันก็ไม่อยากเล่น
นายไม่สามารถอัด นายไม่สามารถอัดคลิปเกิน10 17ไม่สิ16 นาทีได้นะเพื่อน
ฉัน10 นาทีห้ามเกิน10 นาทีเลยอะตอนนี้8 นาทีแล้ว ขอจบเพียงเท่านี้ครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน ทุกคนที่แสนจะเกย์
bye bye ครับทุกคน bye bye ครับอย่าลืมไปติดตามช่องเอเล็กด้วยนะครับ มีผู้ติดตาม600กว่าคนนะครับ แต่ตอนหน้าอาจจะมีผู้ติดตามเยอะอยู่
โอเคครับ ช่องเก่าเขาตอนนี้โดนอะไรก็ไม่รู้นะแบนแบนมั้งแบนมั้ง บ๊ายบายครับทุกคน
ไอ้แบะไม่ใช่ไม่ใช่บัญชีเด้งเพื่อนบัญชีเด้ง
อ๋อมันเด้งมันเด้ง โอเค ไปครับ ทุกคนหายตัว